เผยโฉมดาราสาวรำถวายพ่อปู่พญาศรีสัตตนาคราช ไม่น่าเชื่อเป็นคนนครพนมโดยกำเนิด ฮาน่า ลีวิส ดาราสาวลูกครึ่งไทยอังกฤษ เจ้าของตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์ปี 2010 ร่วมรำถวายพ่อปู่พญาศรีสัตตนาคราชที่จังหวัดนครพนม ร่วมงาน One Man and the River ก่อนปล่อยตัวโตโน่เริ่มว่ายน้ำ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าบ้านเกิดของเธอคือที่นี่นี่เองค่ะ โดยเมื่อช่วงเช้าของวันนี้วันที่ 22 ตุลาคม ก่อนที่โตโน่ภาคินจะเริ่มว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงในโครงการ One Man at the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ว่ายน้ำข้ามโขง โดยมีระยะทางกว่า 15 กิโลเมตร เพื่อชวนร่วมบริจาคนำไปจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลนครพนม และโรงพยาบาลแขวงคำม่วน สปป.ลาวค่ะ ได้มีการจัดพิธีรำบวงสรวงถวายพ่อปู่พญาศรีสัตตนาคราชที่ริมแม่น้ำโขง จังหวัดนครพนมด้วย โดยฮาน่าได้โพสต์ข้อความระบุว่า สาวนครพนมคนนี้ดีใจที่ได้ร่วมรำถวายพ่อปู่พญาศรีสัตตนาคราชในกิจกรรมดีๆ #OneManAtTheRiver ว่ายน้ำแม่น้ำโขงไทยลาว เพื่อระดมทุนจัดหาเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลจังหวัดนครพนม ซึ่งทุกคนสามารถร่วมบริจาคโครงการ One Man and the River ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ตุลาคม ปี 2565 ทางช่องทางรับบริจาคบัญชีธนาคารกรุงศรี สาขาถนนเพชรบุรีใหม่ 034 00 47732 ชื่อบัญชีมูลนิธิบูรณะชนบทแห่งประเทศไทย เพื่อโครงการเทใจค่ะ ซึ่งในงานก็มีดาราและคนดังหลายคนมาร่วมรำ อาทิ นิชาณัฐนิชา ดังวัฒนวานิช แฟนสาวของโตโน่ภาคิน แม็กกี้อาภา รวมไปถึงไข่มุกเดอะวอยซ์ และมีอีกหนึ่งคนคือฮาน่าลีวิส ดาราสาวลูกครึ่งไทยอังกฤษ เจ้าของตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์ปี 2010 ร่วมรำด้วย ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเราก็ดูแทบไม่ออกเลยว่าสาวสวยคนนี้มีบ้านเกิดจากแดนอีสานของไทยเรานี่เอง นึกว่าเธอเป็นสาวอินเตอร์แล้ว import เข้าเมืองไทยทีหลัง เป็นอีกหนึ่งสาวงามจากแดนอีสานที่ประดับวงการบันเทิงไทย พร้อมความสามารถที่หลากหลายอีกคนหนึ่งเลยค่ะ ต้องขอปรบมือให้เธอเลย ซึ่งในงานเธอจะสวยขนาดไหนนั้น ไปรับชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากมุมข่าวค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ